อยู่ที่
วัดภูเขาทอง
เอ่อแล้วก็ <laughs> อารมณ์เปรี่ยวค่ะ เพื่อนเปรี่ยวมากๆค่ะ
ไม่อยากมาทำบุญค่ะจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าชีวิตบ้างนะคะ ค่ะ
ค่ะเราจะขึ้นภูเขาทองไป
นี่
ไป
นี่ไงไม่ให้ดูพระหรอคะ
นี่นี่เป็นสวรรค์ชลดาบอกว่าเหมือนสวรรค์มากเลย
สวยออก
คือบ้าน บ้านบ้านอยู่ใกล้อ่ะ แต่ว่า ไม่เคยมาเลยอ่ะ
แม้เราจะทำไม่ได้ก็ตามเถอะแต่ว่าดีกว่าที่เราได้รับความสุข
น่ารัก
ก็
อย่างโลกโลกที่เราได้มาแล้ว
นี่ไงป้ายสวยมีป้ายโกลเด้นภูเขาทองด้วย
ค่ะ เออเนี่ยพาขึ้นภูเขาทองไง
ไปเที่ยวกับคุณพ่อไปเที่ยวกับคุณแม่ก็นึกว่าสบายสบายเป็นสุข
ไปโกลเด้นภูเขาทอง
แต่ที่
เหมือนแบบหลายคนไม่เคยมา
เวลานั่งแล้วจิตใจปลอดโปร่งอิ่มเอ
สวยเห็นปะ
คือสวยไปหมดเลยอะ
ิบ
เธอมาถ่ายรูปตรงนี้ได้สวยดี
นี่ทางขึ้น
สบายกายสบายใจทุกอย่าง
นี่มึงสวยตามกูหรือว่า
ไม่รู้กูสวยหมดเลย
มึงสวยอยู่แล้วเออกูมันสวยจนธรรมชาติเดียว
กว่าได้เงินได้ทอง กองแก้มากมาย
นะคะ แล้วแบบเพื่อนก็แบบอารมณ์ดี
ใจจริงๆที่นึกมาอย่างนี้
โอ๊ยบันไดมัน
เนี่ยค่ะคนมาทำบุญนะคะถ้าได้ได้กันมาสวยๆมีแฟนกับเขาสักที
อาจจะพูดให้กว้างกว่านี้ดีกว่านี้
ชีวิตวัน
หรือไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าอยู่ในแนวเดียวกัน
ที่มาทำเนี่ยเพราะว่า เผื่อจะได้บ้าง
จะรู้ได้ว่า
อืมเธอจะได้เธอจะโดน
นี่ได้บุญมาลึกไปพอสมควร
โอ้ย มันสูงไหมเนะ
แค่นี้เองเฮ้ยสูงสูงอยู่สูงอยู่
คือบันไดถี่ไปปะ
มาก
ไม่บันไดมันถี่ไปวะ
เนี่ยแหละบุญเยอะดี
กูก้าวกูก้าวแล้วงงอะ ตรงนี้เป็น
มีร้านกาแฟด้วย
เป็นอะไร
มันเป็นห้องน้ำมีร้านกาแฟนะ
กาแฟ
เออกาแฟบุญ
เหนื่อยละได้ได้ชั้นหนึ่งละ อยากตี
ตกใจนะคะเพื่อน
ตีละครั้งนะคะ
มีของใหญ่ค่ะ
โบราณพูดว่าบวชลูกแล้วเป็น
เห็นหรือเปล่า ข้างบน
นี่ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่าถ่ายค่ะ
อันนี้ค่ะ
ลูกไปบวชแล้วได้ผล
ต้องมากวาดลานเจดีย์
สบายใจ
อยากสวย
เห็นไหมอะไม่กล้องไม่เห็นตัวอักษร
ว่า
เราก็เริ่มกวาดกันเลยแล้วนี่ค่ะอุปกรณ์
ยอมให้ลูกไปบวช
อุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ค่ะ
โอเค เดี๋ยวกวาดลานก่อน บ๊ายบาย